สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแชร์ไว้ในใจ podcast กับพี่จ๋าอีกครั้งนะคะ เคยไหมคะที่รู้สึกว่าทำไมความรักของเรามันถึงได้วนเวียนอยู่แต่กับคนแบบเดิมๆ ทำไมเราถึงต้องเจอแต่คนเจ้าชู้ ทำไมถึงเจอแต่คนที่มีครอบครัวแล้ว หรือทำไมเราถึงได้รักคนที่เขาไม่รักเราสักที บางทีเราอาจจะถึงขั้นตั้งคำถามกับตัวเองว่า เป็นเพราะเรามีกรรมเก่าที่ต้องชดใช้หรือเปล่า ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่มันคือสัญญาณที่ธรรมชาติกำลังบอกเราว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว วันนี้พี่จ๋าจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับกฎแห่งกรรมลิขิตรัก ในมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้น พี่เชื่อว่าเมื่อเราเข้าใจกฎนี้ เราจะสามารถปลดล็อคความทุกข์จากความรักที่วนเวียนไม่จบสิ้นได้ เพราะกฎแห่งกรรมไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้ให้เราได้เรียนรู้และเติบโต แล้ววันนี้พี่จ๋าก็มีเรื่องเล่าจากชีวิตจริงของเพื่อนคนหนึ่งที่พี่เชื่อว่าหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนเห็นตัวเองในนั้นเลยค่ะ เธอคนนี้ชื่อนก เรื่องราวของเธอจะทำให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรมลิขิตรักได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่ากรรมกันก่อนนะคะ คำนี้ฟังดูอาจจะน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันคือการกระทำหรือการกระทำซ้ำๆของเรานี่แหละค่ะ กรรมคือการลงมือทำ การคิด การพูด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อตัวเราเองและคนรอบข้างเสมอ กรรมดี เมื่อเราทำดีกับความรัก เราให้ความรักที่บริสุทธิ์ เราให้ความเข้าใจ เราให้อภัย เราก็มักจะได้รับความรักที่ดีตอบกลับมา กรรมไม่ดี ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีกับความรัก เช่น นอกใจ โกหก หรือไม่ซื่อสัตย์ เราก็อาจจะได้รับความทุกข์หรือความผิดหวังในรูปแบบที่คล้ายๆกันกลับมา แต่มันคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต มันคือบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้เรา หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่ พี่จ๋าอยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำร่วมกันมานั่นแหละค่ะ เราอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมา หรืออาจจะเคยทำบาปร่วมกันมาก็เป็นได้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้ค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะมีบุพเพกับใคร แต่หากเราทำกรรมไม่ดีในปัจจุบัน ความรักนั้นก็ย่อมจะจบลงด้วยความทุกข์อยู่ดี พี่มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ชื่อนก เป็นผู้หญิงเก่ง สวย ฉลาด ทำงานดีมาก มีทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยากมี แต่เรื่องความรักกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ เธอเจ็บปวดซ้ำๆกับคนแบบเดิมๆจนแทบหมดศรัทธาในความรัก นกเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงาน เขาดูดี มีเสน่ห์ พูดจาดีมาก นกหลงรักเขามาก ทุ่มเทให้ทุกอย่าง คอยดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง เขาเริ่มหายไปบ่อยๆ โกหกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ นกจับได้ว่าเขานอกใจหลายครั้ง ความสัมพันธ์จบลงด้วยความเจ็บปวด นกเสียใจมาก และโทษตัวเองเป็นเพราะเธอดีไม่พอ ไม่ว่าจะคบกับใคร ก็มักจะเจอแต่ผู้ชายที่เจ้าชู้เหมือนเดิม คนหนึ่งก็มีครอบครัวแล้ว คนหนึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง นกเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องเจอแต่คนแบบนี้ พฤติกรรมของนก การเป็นคนที่สงสาร เช่น สงสารผู้ชายที่มีปัญหา เช่น สงสารคนที่ไม่มีเงิน สงสารคนที่โดนแฟนทิ้ง นกก็เลยพยายามเข้าไปช่วย แก้ไขปัญหาให้ การคิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ นกมีความคิดว่าถ้าเรารักเขามากพอ เขาก็จะเปลี่ยนเพื่อเรา ซึ่งเป็นความคิดที่อันตรายมากค่ะ การมองข้ามสัญญาณเตือน นกมักจะมองข้ามสัญญาณเตือนต่างๆ เช่น การโกหกเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่แรกเริ่ม ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ลึกๆ แล้ว นกมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะได้รับความรักที่ดี เลยยอมทนกับความสัมพันธ์ที่แย่ๆ กรรมลิขิตรักไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่มันเกิดจากพฤติกรรมและความคิดของเราเองค่ะ การที่เราเจอแต่คนแบบเดิมๆ อาจเป็นเพราะเราเองก็มีส่วนร่วมในการสร้างกรรมนั้น เรากำลังสร้างวงจรความรักที่เจ็บปวดซ้ำๆด้วยมือของเราเอง วันหนึ่ง นกมาปรึกษาพี่จ๋าด้วยความท้อแท้ พี่จ๋าชวนนกมองย้อนกลับไปที่การกระทำและความคิดของนกเอง นกได้ค้นพบว่าเธอเองก็เป็นต้นเหตุของกรรมที่วนเวียนนี้ พี่จ๋าแนะนำให้เธอเริ่มจากการเปลี่ยนการกระทำและเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนค่ะ พี่จ๋าอธิบาย 3 กฎสำคัญที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที 1. หยุดการกระทำซ้ำๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนการกระทำของเรา เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เราเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า เราเป็นคนโกหกหรือเปล่า เราเป็นคนขี้สงสารคนอื่นเกินไปหรือเปล่า การตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงใจ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงค่ะ 2. ทำกรรมใหม่ด้วยความรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง ก่อนจะรักใคร เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนค่ะ เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราสมควรได้รับในความสัมพันธ์ เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็จะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราเข้ามาในชีวิต เพราะเราจะเริ่มมีมาตรฐานในการเลือกคู่ เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจเราง่ายๆค่ะ 3. ให้อภัยและปล่อยวาง การให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นค่ะ แต่เพื่อตัวเราเอง เมื่อเราปล่อยวางความแค้นและความทุกข์ในอดีต เราก็จะมีพื้นที่สำหรับความสุขในปัจจุบัน
จงให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา และให้อภัยตัวเองที่เคยทำผิดพลาด จงเรียนรู้จากอดีตและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลัง จำไว้เสมอนะคะว่า เราคือผู้สร้างกรรมใหม่ของเราเอง เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะให้ความรักของเราเป็นแบบไหน เพราะกฎแห่งกรรมไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้ให้เราได้พัฒนาและสร้างสรรค์ความรักที่ดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ กฎแห่งกรรมลิขิตรักไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัว แต่เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต และเมื่อเราเปลี่ยนการกระทำเราจะเปลี่ยนผลลัพธ์ ความรักที่ดีจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของเราเอง ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากบุพเพสันนิวาสเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เราได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เลือกที่จะรักตัวเองให้เป็น แล้วความรักที่ดีจะเดินทางเข้ามาหาเราเองค่ะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้โดนใจ หรืออยากส่งต่อกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังเผชิญหน้ากับความรักที่วนเวียนอยู่ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามรายการแชร์ไว้ในใจ podcast ไว้ด้วยนะคะ วันนี้พี่จ๋าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ รักนะคะ สวัสดีค่ะ